สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ZimZimDIY สำหรับวันนี้นะผมจะมาพูดถึงข้อดีของแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตกันนะครับว่ามันเป็นยังไงทำไมมันถึงได้รับความนิยมมากจนถึงขั้นที่เรียกได้ว่าเราสามารถนำแบตเตอรี่มาใส่ในรถยนต์แล้วก็นั่งขับกันบนท้องถนนกันอย่างสบายใจครับก็ต้องบอกว่าแบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟตหรือ LFP จริงๆแล้วมันก็คือแบตลิเธียมชนิดหนึ่งนะครับที่มันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้แก้ไขปัญหาด้านความปลอดภัยและเพิ่มความทนทานให้มากขึ้นก่อนอื่นนะผมต้องบอกว่าทั้งแบต LFP และก็แบตลิเธียมไอออนเนี่ยต่างก็ใช้กราไฟต์ทำเป็นขั้วลบเหมือนกันทั้งคู่ครับซึ่งกราไฟต์มีโครงสร้างของอะตอมที่มันเรียงกันเป็นแผ่นๆสวยงามนะซ้อนกันเหมือนชั้นหนังสือครับและชั้นพวกนี้มันมีช่องว่างสามารถรับลิเธียมไอออนหรือไอออนบวกเข้าไปแทรกระหว่างชั้นได้อย่างง่ายดายครับถึงแม้ว่าจะมีวัสดุอื่นที่ให้ค่าความจุสูงกว่ามัน เช่นซิลิคอน แต่กราไฟต์เนี่ยมันจะมีความสมดุลระหว่างค่าความจุ ความเสถียร และราคาที่เหมาะสมกว่าครับ และที่สำคัญก็คือกราไฟต์เนี่ยมีความเสถียรทางเคมีสูง ไม่ทำปฏิกิริยาเคมีรุนแรงกับอิเล็กโทรไลต์ ทีนี้มาดูแบตลิเธียมไอออนที่ใช้กันทั่วไปกันบ้างครับส่วนใหญ่เนี่ยขั้วบวกเขาจะใช้เป็นลิเธียมโคบอลต์ออกไซด์ แบตตัวนี้มันจะมีพลังงานต่อหน่วยน้ำหนักสูง แต่ก็มีข้อเสียสำคัญก็คือมันมีความเสี่ยงที่จะลุกไหม้หรือระเบิดได้ด้วยตัวของมันเอง โดยเฉพาะเวลาโดนความร้อนสูงๆ หรือเวลาชาร์จเกินครับ สาเหตุหลักๆที่ทำให้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยเกิดความไม่ปลอดภัยก็มาจากโครงสร้างของสารประกอบมันนี่แหละฮะ ซึ่งที่อุณหภูมิปกติทั่วไป โครงสร้างของมันอย่างที่ผมบอกจัดเรียงสวยงามเป็นชั้นๆเหมือนคอนโดเลยครับ โคบอลต์ก็ไปจับกับออกซิเจนเป็นชั้นๆ โดยที่ให้ลิเธียมเนี่ยเป็นตัวเคลื่อนที่ไปมา แต่เมื่อมันได้รับความร้อนสูงๆ หรือมีการชาร์จไฟเกินขนาดที่กำหนดไว้ โครงสร้างผลึกเหล่านี้นะ มันก็จะเริ่มเสื่อมสภาพเกิดความเสียหายครับ อะตอมโคบอลต์และออกซิเจนจะกระเด็นหลุดออกมา หลุดไปยังอิเล็กโทรไลต์ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วอิเล็กโทรไลต์นะมันเป็นของเหลวที่มันไวต่อการติดไฟอยู่แล้วครับ เมื่อออกซิเจนที่ปล่อยมาเจอกับอิเล็กโทรไลต์ที่ติดไฟง่ายพอดี มันก็จะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีอย่างหนึ่งทำให้อุณหภูมิในเซลล์เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างกระทันหัน การลุกลามของความร้อนที่เกิดขึ้นนี้เราจะเรียกมันว่า thermal runaway ซึ่งสามารถทำให้แบตลุกไหม้หรือระเบิดได้เองครับ ส่งผลทำให้เกิดอันตรายนะทั้งต่ออุปกรณ์และผู้ใช้งานเป็นอย่างมากครับ ดังนั้นนะโครงสร้างผลึกที่ไม่เสถียรของลิเธียมไอออนจึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แบตเตอรี่ชนิดนี้เสี่ยงต่อการเกิดความร้อนและอุบัติเหตุจากไฟไหม้ได้ครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแบต LFP กันบ้างครับ นักวิจัยเขาได้ค้นพบว่าส่วนผสมของลิเธียมไอรอนฟอสเฟตมันมีโครงสร้างผลึกที่เรียกว่าโอลิวีน ซึ่งเป็นรูปแบบผลึกชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเฉพาะตัว ก็คืออะตอมของมันนะจะถูกจัดเรียงยึดตัวกันอย่างแน่นหนาทำให้วัสดุนี้มีความแข็งแรงเมื่อเทียบกับวัสดุชนิดอื่นๆ แต่โครงสร้างของมันเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับ ลิเธียมไอออนก็เข้าออกได้ยากกว่า เพราะว่าพื้นที่ของมันเนี่ยสลับซับซ้อนครับแต่โครงสร้างนี้นะช่วยให้แบต LFP เนี่ยมันมีความมั่นคงทางเคมีสูง โดยเฉพาะในขณะที่มันกำลังทำงานที่อุณหภูมิสูงๆเนี่ยหรือในสภาวะที่แบตเตอรี่ถูกชาร์จหรือคลายประจุอย่างรวดเร็ว มันจะไม่ปล่อยออกซิเจนออกมาง่ายๆ ก็เลยทำให้แบต LFP มันทนทานต่อความร้อนได้ดีมากๆ มีความปลอดภัยสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความปลอดภัยเป็นหลัก เช่นในระบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้า หรือว่าพวกรถยนต์ไฟฟ้าครับ แต่แบต LFP เนี่ยมันไม่มีสารประกอบอย่างโคบอลต์ซึ่งเป็นธาตุที่ช่วยเพิ่มความนำไฟฟ้าผู้ผลิตเขาก็เลยใช้วิธีเคลือบอนุภาคด้วยคาร์บอนเพื่อช่วยเพิ่มความนำไฟฟ้าเข้าไปครับ และลดขนาดอนุภาคให้เป็นระดับนาโนเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสช่วยให้อิเล็กตรอนเนี่ยเดินทางได้อย่างง่ายขึ้น ก็สรุปได้ว่าโครงสร้างผลึกแบบโอลิวีนของมันเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้แบตเตอรี่ชนิดนี้มีความปลอดภัยสูง คุณสมบัติต่างๆในเรื่องความปลอดภัยมันก็เลยดูดีกว่าลิเธียมไอออนเยอะครับ มีความเสถียรทางความร้อนสูงกว่า ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดี อายุการใช้งานยาวนาน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความหนาแน่นพลังงานที่ต่ำกว่า ทำให้แบต LFP เนี่ยมันมีขนาดใหญ่และหนักกว่าสำหรับความจุไฟฟ้าเท่ากัน ถึงแม้แบต LFP จะโดนกระแทกหรือชาร์จเกิน มันก็มีโอกาสน้อยมากๆที่จะเกิดการลุกไหม้หรือระเบิดขึ้นได้ แต่ที่เราเห็นหลายๆการทดลองที่เขาตอกตะปูนะ หรือใช้แท่งเหล็กตอก มันก็ยังลุกสู้อยู่ดีใช่ไหมฮะ เหตุก็เพราะว่ามันถูกทำลายเปลือกเซลล์ภายนอกจนแตก วัสดุภายในของมันก็เลยสัมผัสกับอากาศและออกซิเจนจากข้างนอกครับ ทำให้มันเกิดไฟลุกไหม้ได้สรุปง่ายๆก็คือแบต LFP มันก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมที่เขาพัฒนาขึ้นเพื่อความปลอดภัย แม้ว่าจะมีความหนาแน่นต่ำกว่าลิเธียมไอออนก็ตาม ซึ่งทำให้แบต LFP เป็นตัวเลือกยอดนิยมในงานที่ต้องการความมั่นใจและปลอดภัยสูง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องซิมซิมด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ